โอเคนะผมก็สวัสดีด้วยแล้วก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มา นี่ LR ท่านบิลุสกับท่านวิสนะครับ LR ของจักรวาลที่ เจ็ด นะฮะแล้วแม่งเก่ามาก <laughs> นะก็อย่างหลังจากที่ผมเปิดกาชาคลิปเปิดกาชาเอ่อกาชา ห้า ปีเป็นตั๋วนะที่เป็นตั๋วแบบเฉลิมฉลองกาชา ห้า ปีอ่ะเออผมก็ได้ LR บิลมาเป็น LR ที่ได้จากตั๋วฟรีนี่แหละก็ เป็นไม่กี่ตัวที่ผมได้จากตั๋วฟรีนะก็ถือว่าดี ก็ผมก็ทำมาเสร็จแล้วก็ถือโอกาสนี้มาทำคลิป รีวิวเลยแล้วกันว่ามันเก่งหรือเปล่าสำหรับ LR บิล แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแบบว่าไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มคือได้มาแค่ตัวเดียวแล้วก็มาเล่นเลยนะครับอัพมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ไปลุยดีกว่านะฮะก็สำหรับ LR บิล นะทีมมันอยู่ได้เนี่ยผมแนะนำผมแนะนำให้เป็นทีมนี้เลยทีมของ Cybing Ball นะครับมันจะได้แบบ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องคีนะเพราะว่าทีมนี้มันบวกคีให้กับผู้นำเนี่ยผู้นำมันนำคีสี่ไงแล้วก็ทีมนี้มี support คีเยอะมากนะครับอย่างที่เห็นที่ผมจัดมาเลยก็คือมีพวกตัว support คี เอ ที เค Defense อะไรเงี้ยอย่าง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สีเหลืองนะครับภาคซูเปอร์แล้วก็บาร์ ภาค จี ที ที่มา support เอ ที เค กับเพื่อนแล้วก็ buff คีอีกนะเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้ นะ ก็เหมือนเดิมผมจะไม่เก็บคีเพื่อการโชว์ประสิทธิภาพสูงสุดของทีมเรานะครับ แต่จริงก็ไม่ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> นะเก็บคีได้ก็เก็บไปเถอะเออเกมมีให้เก็บก็เก็บไปเถอะ นะโอเค มา เล่นด่านบูลลี่ก่อนนะนี่มาลองเล่นในทีมของไซบิงบอลก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปลองทีมอื่นทีหลังนะครับทีมมูวี่บอสอะไรเงี้ยเพราะว่าบูลลี่มันอยู่ได้หลายทีมไงตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวพูดพูดถึง passive กันแล้วกันทำอะไรได้บ้างเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้ นะพูดถึงตัวละครมันกันก่อนกันก่อนดีกว่านะสับ skill ของมันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับก็เริ่มที่ status ก่อนแล้วกันนะ status นี่ถือว่าโอเคนะครับอืมแต่ว่าผมว่า เอ ที เค มันน้อยไปหน่อย <laughs> เอ ที เค มัน หมื่นหกพัน เองอะนะมันน้อยนะขนาดอัพมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มทุกอย่างนะปกติ LR ปกติมันจะ status เยอะกว่านี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะก็โอเคพอถูไถได้มี status defense กับ เอช พี เยอะอยู่เหมือนกันนะ หมื่นสามพัน กับ หมื่นแปดพัน นะครับอืมถือว่า ก็สมดุลนะเออก็ไม่ได้แย่เกินไปนะถือว่าหลักหมื่นขึ้นหลักหมื่นหมดเลยนะครับ หมื่นห้าพัน บวกนะครับยกเว้น defense นะฮะ defense นี่จะน้อยอยู่แล้วไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องปกติแล้วของ LR defense จะน้อยส่วนใหญ่ นะครับโอเคก็เริ่มจากผู้นำ skill ก่อนละกันนะครับผู้นำ skill มันก็คือนำให้กับ super STR หรือว่าตัวดีสีแดงนะครับคีบวกสี่แล้วก็ทุกอย่างบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวร้ายนะครับตัวร้ายสีแดงจะบวกคีบวกสองแล้วก็ทุกอย่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับก็คือตัวร้ายจะนำกากกว่าตัวดีนั่นแหละเป็นผู้นำ LR เนาะผู้นำ LR สายโซสมัยก่อนก็เป็นนำอย่างนี้แหละ นำให้กับสีตัวอื่นแบบว่านำเรามาจากเนียวกอลีกนำมาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะบวกคีเยอะกว่าเนียวกอลีกบวกคีสี่เอามานำในพวก วี ดี ยู ซี ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นท่าไม้ตายนะฮะสิบสองคีนะครับตีแบบ colossal damage เลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะดีปุ๊บก็เด้งเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสุดยอด <laughs> ผมโคตรชอบตัวเด้งเลือดเลยนะมันดีมากการเด้งเลือดเนี่ยดีมากเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับ passive การโจมตีนะครับก็เด้งเลือดได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้สิบสองคี สิบแปดคีก็เหมือนเดิมนะครับเด้งเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเพิ่มมาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แทนก็เด้งเลือดเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับอืมแต่ว่าจะตีแรงกว่าสิบสองคีตีแบบ mega colossal damage ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ตายใหญ่ประมาณนี้นะฮะก็ ก็คือจะเพิ่มเลือดทุกไม้ตายเลยก็คือไม้ตายเล็กก็ใหญ่ก็เพิ่มเลือดไม้ตายใหญ่ก็เพิ่มเลือดเหมือนกันนะเด้งเลือดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาแบบคอยเด้งเลือดเราให้แบบคอยมีเลือดมารับมือกับการโจมตีปกติให้กับศัตรูได้อะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ต่อไป skill passive ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแบบ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> skill แบบ โอ้โหสิ้นคิดมากนะเป็น skill ของท่านบิลจริงๆก็คือโดนตีก่อนแล้วก็จะตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้โดนตีแบบว่าโดนตีปุ๊บก็โกรธตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมเลยก็คือเปิดมา เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ buff มาตั้งต้นเลยนะครับ buff มาแค่ เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆแล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นจำนวนห้า turn เมื่อโดนโจมตีนะครับก็คือโดนโจมตีปุ๊บจะบวก เอ ที เค Defense อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn โดนโจมตีปุ๊บเก่งเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือต้องให้มันโดนโจมตีก่อนถึงจะเก่งนะครับตัวนี้นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็ถึงก็คือต้องพยายามให้มันโดนโจมตีก่อนอ่ะโดนตีโจมตีปุ๊บก็จะ buff เอ ที เค Defense มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn ได้พอหมดห้า turn ต้องมาโดนโจมตีใหม่อะไรอย่างนี้นะแต่อย่างดีนั่นบวกมาห้า turn ห้า turn นี่ก็นานนะครับพอแบบ อยู่ได้หลาย turn เลยห้า turn นะอืมหลายจังหวะเลยนะถือว่าไม่ต้องมาคอยนั่งให้โดนโจมตีบ่อยๆครั้งนะนี่ประมาณนั้นเลยนะครับอืม นะ แล้วก็ cat ก็มีอยู่หลาย cat นะ Realm of God Johnny Force สิทธิ์อาจารย์นี่ก็อยู่ได้นะเนี่ยเออ เหมาะเหมือนกันนะครับเพราะมีพวกวาดอสมีวิสด้วยนะถ้าใครมีวิสนี่แนะนำให้มาลิงก์ด้วยกันดีมากวิสสีแดงอ่ะดีโคตรเลยถ้ามีวิสแดงนะอยู่กับบิลทุกตัวได้หมดเลยนะฮะวิสสีแดงแม่งโหดมากนะครับ support โคตรดีแล้วก็นี้ครับมูวี่บอสนะครับอืมอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันทีมมูวี่บอสก็อยู่ได้นะเพราะ support มันเยอะ นะครับ sup คีเยอะด้วยแล้วก็นี่ซับวิ่งบอลทีมซับวิ่งบอลนี่น่าอยู่มากๆเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมพูดไป ก็คือทีมที่ผมมาเล่นในวันนี้นี่แหละนะครับเป็นทีมที่แบบ จบเร็วแล้วก็ได้คีง่ายมากนะฮะ แล้วเปิดมาแบบนี้คืออะไรกัน เปิดมาแบบอโกฮังนั่นหรือนะ ตัว support ตัว damage ครบเลยเว้ยโกฮังกับโกฮังนะฮะเอาฮังเลงกับโกฮัง support ประมาณนี้ตีไป ยังไม่ออกมามันออกมา turn ไหนวะผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ ถ้าจะออกมาก็ควรออกมาพร้อมกับบิวจะดีมากนะ เมื่อกี้อยู่มันออกมา turn สุดท้ายใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม turn ท้ายใช่ไหมเนี่ย ก็คือต้องให้มันออกมาจากกับบิวจะดีมากนะครับให้มันยืนคู่กันนะฮะแต่คือถ้าใครมีวิทแนะนำให้เอาวิทมาด้วยนะผมไม่มีวิทไง ถ้าใครมีวิทแดงหรือวิท support ที่มันดีๆอ่ะเอามาใส่เลยจะดีกว่านี้เยอะนะครับอืม นะ โคตรดี โอ้โหแล้ว <laughs> บิวแม่งอยู่ turn ที่สามไอ้ห่าล่าเอ้ยจะมาโชว์มึงก็ไปอยู่ turn หลังๆนะแอบเลยไม่รู้เหมือนกันนะเองเนี่ยนะฮะ นะทีนี้ประโยชน์อย่างนึงก็คือมันซับคีอย่างที่ผมพูดไปใช่ไหมล่ะนั่นแหละถ้าแบบ ตัวที่สามเนี่ยคือตำแหน่งหลักตำแหน่งตำแหน่งหลักเราเป็นตัวละครของบิล LR กับบิลสีเขียวใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องวนให้ตำแหน่งให้ตำแหน่งสามเนี่ยวนเป็นตัวละครอื่นมานะครับอย่างเช่นแบบตำแหน่ง support sup คีอะไรเงี้ยจะดีมากวนไปเรื่อยๆเลยนะ ทีมนี้ก็จัดพวกตัวละคร sup มาจะดีมากเลยนะครับ จัด sup มาซะส่วนใหญ่เลยนะตัว damage ก็มีอยู่แล้วนะจัดตัว damage มาข้างๆบ้างนิดนึงค้าๆกันไปนะครับให้มันเท่ากันอะไรอย่างงี้ นะ สิบเจ็ดนี่ก็ตัวละครที่ดีนะเออสมควรใส่มาเหมือนกันเพราะว่าก็ตีได้โอเคนะไม่ใช่แต่ว่าตีกากๆนะตอนนี้ตีแรงแล้วก็ buff defense ให้เพื่อนได้ buff พีให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็มี debuff เอ ที เค ศัตรูได้ด้วยดีมากอันนี้ นะครับ โอเคท่านบิวกูแม่งมาออก turn ที่สาม phase สามแล้วกว่ามึงจะมาเนี่ย กูจะมาโชว์มึงก็ลีลาเหลือเกินนะฮะอย่างอย่างที่เห็นนะเรื่องคีเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเรื่องคีมันมันลิงก์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเรื่องคีของท่านบิว LR กับวิทเนี่ยมันต้องลิงก์กับพวกตัวละครวิทหรือบิว LR อะไรเงี้ยแหละจะดีมันจะดีมากนะครับไม่ก็ต้องมาคอย คอยได้คีจากการ support ของเพื่อนนะจะดีเหมือนกันมันต้องพึ่งทีมนิดนึงนะครับตัวนี้พึ่งเรื่องคีนิดนึง นะครับอืมอันนี้ขนาดทีบวกคีสี่นะยังไม่ค่อยจะได้ไม่ตาใหญ่เท่าไหร่มันได้ยากต้องลิงก์กับตัวละครดีๆจริงๆอย่างที่ผมพูดไป มาโบลี่ตีมานะครับ ตีก่อนก็เพิ่ม เอ เค Defense ไปอีกนะฮะตีแรงขึ้น สองล้านหนึ่งนะครับไม่ตั้งสิบสองคีสองล้านหนึ่งนะโอเคอยู่นะ ไม่แย่นะครับ power fix เด้ง เอ เค มาตีเข้าไปสามหลอดล้านห้านะฮะ ก็โอเคโอเคผมว่าโอเคนะ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ไม่ได้แย่นะมันก็มันก็ตีแรงนะผมว่าต้องลองตีไม่ตายใหญ่ดูมันจะตีแรงขนาดไหน อันนี้คือแค่ไม่ตายเล็กแล้วก็คีไม่ได้เพิ่มเยอะเลยนะครับคีมาแบบแค่สิบสอง สิบสามคีเองนะ ตีสองล้านหนึ่งเหรอ no support ด้วยนะแล้ว no link ดีๆด้วยนะครับลิงก์กับ LR เฉยๆฮังเทน buff แค่ เอ เค ห้าพันเมื่อโจมตีใช่ไหมล่ะ เฮ้ยมี support ด้วยว่ะ support ไอโกฮังเหลืองเออผมลืมไป มองข้ามมันเฉยเลย <laughs> ข้ามหน้าข้ามตาไปเลยนะตัวนี้ ตัวเก่าแล้วนะ มีสิทธิ์ อี ซี เอ็ม เหมือนกันนะตัวเนี้ย <laughs> มีสิทธิ์เหมือนกันนะมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะยังพอซับได้ดีเหมือนกันตัวนี้ออนไลน์ เอ เค Defense สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับ เอ เค Defense พร้อมเพียง ผมก็ต้องวนให้บิวไปนั่นอีกโอ้โหชิบหายแล้วเหมือนจะจบก่อนได้ค่าก่อนนะเปิดมาไม่มีวนด้วยกันตายเรียบร้อย <laughs> มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลองทีมอื่นได้อันนี้ก็มาลองทีมสวิงบอลกันแล้วกัน มาคราวนี้ก็ ยังมี buff เอ ดี เค Defense หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเพราะว่ามันอยู่ห้า turn นั่นอย่างที่พูดไปนะครับมันอยู่ตั้งห้า turn เลยนะก็วนได้อีกหลาย turn เลย Defense เท่าไหร่ Defense แปดหมื่นสี่พัน นะครับไม่ได้ มันก็โอเคนะเพราะว่า support ก็ซับแค่ เอ ดี เค ไม่ได้ไม่ได้ซับ Defense ไง แปดหมื่นสี่พัน ก็เกือบแสนก็พอรับตีนได้หลายจังหวะเหมือนกันได้หลายด่านเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นด่านยากๆน่าน่าจะเจ็บเหมือนกัน แปดหมื่นสี่พัน ไม่น่าพอรับมือไหวได้ โอเค ขอไม้ตายใหญ่ได้ไหมไม้ตายใหญ่แบบไหนจะได้ลูกแก้วคีดีๆเนี่ย เอ่อยังไงดีวะ ต้องลิงก์กับตรงกลางดีสุดละ จะได้ไม้ตายใหญ่ไหมเนี่ย ผมกลัวลูกแก้วมันไหลมันไม่ตรงแบบนี้ถึงไหม ได้ไหมเฮ้ย ได้โอเคไม้ตายใหญ่พอดีสิบแปดคีพอดี <laughs> นะครับ damage ตั้งต้น ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะจากการ support แล้วก็ลิงก์ตั้งหลายแร่นะครับ แต่อย่างว่าแหละถ้าลิงก์กับพวกบิวเอลสีเขียวจะดีกว่านี้เยอะเลยนะแต่ไม่เป็นไรมาดูกันอันนี้มี bar support ด้วย น่าจะตีแรงระดับหนึ่งนะนี้ มาดูกันนะครับว่าบิว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเราจะตีแรงขนาดไหน เผื่อใครได้มาจากการเบิกกาชาอะไรเงี้ยดูได้เลยนะครับ เบิ้ลอีกรอบนึงมึงอย่าเบิ้ลบ่อยได้ไหมขอร้อง บูลลี่เก่าก็จัดการจัดการจัดการจะมาจัดการบูลลี่ใหม่อีกเหรอสามล้านสี่นะครับ damage ได้มาประมาณล้านกว่าได้นะ แรงอยู่นะสามล้านสี่นะ มันก็โอเคอะแต่แบบ ผมว่ามันยังสุดได้กว่านี้ต้องเก็บคีย์เต็มหลอดเออต้องคีย์เต็มหลอดว่ะ ถ้าคีย์เต็มหลอดจะมีลุ้นว่ามันจะตีแรงขนาดไหนอยากรู้เหมือนกัน ต้องลองจัดทีมมูบอสดูเพราะมูบอสมันจะมีลิงก์ของนั่นปะ Big Bad Boss อยู่ที่มันจะ buff เป็นเค defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยน่าสนใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าบิวมีหรือเปล่านะ บิวอาร์มีป่าวะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอโอกาสนี้ไปเปลี่ยนทีมเป็นมูบอสแล้วกันก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งสำหรับทีมมูบอสว่าบิวมันจะอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทีมมูบอสนั่นเองอันนี้ก็เป็นทีมสวิงบอลนะอาจจะไม่ได้โชว์บ่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันวนมา turn ที่สามอ่ะวนมาช้าเกินไป ไม่งั้นผมจับให้มันอยู่คู่บิวเขียวได้แล้วอันนี้แม่งพลาดเสียดายเลยโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่โอเคนะครับมาเรามาเปลี่ยนทีมเป็นทีมมูบอสแล้วกันแล้วก็ผมไปดูลิงก์มาแล้วลิงก์มันไม่มีนะลิงก์ของ Lr บิลเนี่ย มันไม่มีลิงก์ Big Bad Boss Active มันจะไม่มีนะครับก็เลยนั่นแหละ แต่ตัวเขียวนี่เหมือนจะมีปะไม่มีเหมือนกันโอเคแต่ก็ผมหลอนเอง <laughs> นะโอเคไปลุยต่อเลย นะมาทีมของมูบอสแทนนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะตีแรง ขึ้นหรือเปล่ามันจะเล่นได้ดีกว่าทีมสวิงบอลหรือเปล่า แต่ผมว่าทีมนี้น่าจะโอเคกว่านะไม่รู้เหมือนกันนะความรู้สึกส่วนตัว แต่คือมันอยู่ได้หลายที่มันแล้วแต่คนจะเล่นแล้วกันแล้วแต่คนจะชอบนะอันนี้นะครับ เพราะว่าทีมมิบอสมันเป็นมันเป็นไปแนวทางสายตัวร้ายส่วนใหญ่ไงบิวมันอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ บิวเป็นตัวกึ่งกลางแล้วเป็นตัวดีก็ไม่ดีเท่าไหร่ร้ายก็ไม่ร้ายนะครับไม่ได้ร้ายเลยแล้วก็ดีก็แบบมันก็บางเรื่องมันก็ดีบางทีก็ไม่ดีอะไรเท่าไหร่นะ โอเคนะครับเปิดมา แบบนี้เหรอ เอ่อแล้วเปิดมาอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ support สองตัวจังหวะนี้นะต้องให้มันโดนโจมตีไปก่อนอยู่หน้าสุดไปเลยโดนโบลี่ตบไป โดนโบลี่ตบไปแล้วกันนะบิวโอเค แบบนี้นะครับลิงก์กับทาเลสน่าจะโอเคกว่าโอเคมีลิงก์เฟเบอร์เทนแอคทีฟไง แบบนี้เลย ไม่สิเฟเบอร์เทนไม่มีอาวาไม่มีเออกูหลอนอะไรอย่างแม่งไง มาโดนตบมาครับตีแรงขึ้นอีก สองล้านสี่นะฮะอย่างว่าแหละ sup สองตัวเนาะ sup เอ ที เค สองตัว เพราะว่าคูลเลอร์ม่วงก็บวกอู้คิริคอนด้วยโอ้โหคิริคอนเฉยเลย คิริคอนแค่ห้าเลเวลเมื่อกี้นะติดเฉย ฆ่าบอดี้ได้เลยนะครับเพราะบอดี้มันสีฟ้าถ้าไม่คิริคอนก็น่าจะฆ่าไม่ได้นะแบบนี้ เรียบร้อยตายอย่างไว นะฮะโอเค คราวนี้ก็เหลือแค่ให้บิวเขียวมาอยู่ turn ที่สามจะได้ลิงก์กับวนไปลิงก์กับไอ Lr บิลสักทีนะ โอเคทาเลสไม่ต้องไม้ตายเรามาโชว์กันแล้วกันว่าตีเท่าไหร่อันนี้คีเต็มหลอดนะครับมาดูกันนะ คีเต็มหลอดแล้วก็ buff เอ ที เค อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ defense ด้วย defense ได้มา แปดหมื่นสี่พัน นะเมื่อกี้ก็เท่ากับทีมเมื่อกี้เลยแบบว่า no support มา สามล้านแปดเอ้ยเกือบสี่ล้านนะ ผมอยากรู้ว่ามันลิงก์กับบิลมันจะตีแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ไงแหละประเด็นเนี่ย สามล้านแปดนี่แรงนะเนี่ยแล้วก็เร่งเลือดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้ เร่งเลือดได้ ตีแรงเร่งเลือดเร่งเลือดได้อีกนะผมว่ามันก็ดีว่ะ คือ LR ที่ผมพูดไปนะเคยพูดไปอยู่ว่า LR เนี่ยมันก็ เก่งคนละแบบเนาะมันอยู่ที่ความ เราจะมองมากกว่าผมว่านะ เออแล้วแต่คนจะมองอะ ตัวเก่าก็ต้องกากตัวใหม่ๆแล้วเนาะตอนนี้ธรรมดานะครับ ตัวบิวมันเก่าแล้วแหละแต่ก็ยังพอเล่นได้ LR บิลนะ แต่ตัวมันก็ไม่มีหน้าที่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะพวก LR อะไรอย่างงี้ รอไป ผมยังได้ผมยังอยากได้ LR ตัวเก่าๆเลย LR เบจิต้ามาจินอะไรเงี้ยนะตีแรงเหมือนกันอยากได้เหมือนกัน ขอให้เป็นตัวใหม่ก็พอในดีนะจะเก่าแค่ไหนผมก็เอาหมดอะนะสะสม LR ทั้งก็อยากได้ LR ทั้งเหลืองก็อยากได้นะคิริคอน ผมไม่ได้มีอะไรในตัว LR เก่ามีแค่โบลี่ตัวเก่าๆอะไรเงี้ยตัวเก่าผมไม่ค่อยได้มีนะ มา ถึงเวลาสักทีไอ้ห่า ในที่สุด finally นะมาแล้วนี่ก็ลิงก์กับบิวมันจะได้นั่นด้วยนะได้ลิงก์ของเร่งเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีสองตัวลิงก์ด้วยกันก็ เร่งเลือดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มันเร่งเลือดได้ดีขึ้นแต่ว่าเลือดเต็มก็ไม่เกี่ยว <laughs> นะโอเค แต่เรื่องคีนี่แม่งของจริงนะเรื่องคีของ LR บิวเนี่ยของจริงว่ะ โคตรเป็นปัญหาของเราเลยเรื่องคีเนี่ยขนาดมีลิงก์กับบิวแล้วนะแล้วมีซับคีอีกสามคีนะ อย่างว่าทีมนี้บอสมันมันทีมนี้ผมผมมันไม่ได้ซับมันไม่ได้นำคีมันไม่ได้นำคีสี่เหมือนทีมซับบิงบอลไง ซับบิงบอลมันนำคีสี่แต่นี้มันนำคีสามนะครับอย่างนี้เห็นเลย ของจริงเรื่องคีนี่คือขาดแคลนมากเลย เรื่องคีนี่คือแบบ พลาดแล้วอย่างนี้ นั่นแหละเป็นข้อเสียของท่านบิวเลยเนาะเรื่องคี แล้วเป็น LR ได้ไงวะมันต้องใช้คีเยอะใช่ไหมล่ะนี่ก็เป็นข้อเสียของมันเลยสอง สองล้านแปดแบบ สิบสองคีนะฮะ โคตรแรงอู้ตายเลย <laughs> ห่าเอ้ย ตายเลยผมเสียดายอยากอยากให้มันโชว์แบบไม้ตายใหญ่แบบลิงก์กับบิวอะบิวเขียวอะ เอออยากโชว์อะมันจะได้ไหมเนี่ย เพราะผมตั้งใจจะมานุกได้ไงเออจะมานุกปิดฉากด้วยแต่เหมือนจะไม่ได้แล้วป่ะ เรื่องคีก็อย่างที่เห็นเดิม โอเค ผ่านครบห้า turn ได้ยังอะห้า turn ที่บิวมันโดนตบครบยังวะ แล้วเรื่องคีอีกแล้วนี่เรื่องคีอีกแล้ว เอ่อผมอาจจะเปลี่ยนลูกแก้วนะแต่มันต้องมันจะไม่ได้เห็นว่ามันสูงสุดมันทำได้เท่าไหร่อะทีประเด็นเลย ผมน่าจะเอา item บวกคีมาว่ะแม่งเอ้ยเออเสียดายเลย อย่างนี้แม่งก็เป็นการ buff เอ เค เฉยๆอะถ้าใช้เลโม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคีเหรอ เออแย่ละ ผมต้องไม่ให้บิวได้ไม่ตายแต่เหมือนจะได้อยู่แล้วหรอ ก็ต้องแบบนี้เนาะต้องให้ฟิเซอร์ตีไปก่อน แบบนี้เลยน่าจะโอเคแต่ฟิเซอร์มันตีแรงนี่มันตีโบนัสนี่ แต่ก็คงไม่น่าจะตีเข้าแรงหรอกมั้งเอ้ยแต่ลืมไปแม่งบิวไอ้นั่นหมด โอ้โหกูพลาดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูเออแดกแล้ว ลืมไปว่าบิวมัน buff เอ เค defense หกสิบเปอร์เซ็นต์หมดไอ้ห่า ชิบหายแล้วผมเออแดกเองว่ะขออภัยไม่ชม เท่าไหร่สองล้านหกโอ้โหตีเบาลงมาเลย ถ้ามันมี buff หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่น่าจะตีแรงขึ้นมากๆสี่ล้านเกือบห้าล้านอ่ะ ไอ้ห่ากูหลอนอีกแล้วแม่งเอาไหมแม่งเอาไหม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  โอ้ย โอเคมาสักที อันนี้ผมก็วนมาทีมไซบิงบอลเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันได้คิง่ายกว่า โอเคกูได้แล้วนะมึงยืนคู่กันสักทีตั้งแต่เริ่มต้นน่ะดีแล้วไม่ต้องมาแยกจากกันนะวนวนมาสี่รอบแล้วเนี่ย เสีย stamina ฟรีเพราะผมขี้เกียจไปเล่นด่านวอลลัสขี้เกียจวนเล่น ขี้เกียจเลื่อนจัดเออกดแม่งละลาย stamina ฟรีเลย โอเคคราวนี้ก็ เหมือนเดิม คิไม่ได้เหมือนเดิมนะสิบสองคิเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเรามาดูก่อนแล้วกันว่าเท่าไหร่ ก็มาหลักสองล้านเหมือนเดิมมาสองล้านกว่าเนาะเหมือนเดิมป่ะสองล้านแปดอ่ะเออ เมื่อไหร่กูจะได้ดูไม้ตายใหญ่เต็มที่สักทีวะเนี่ย <laughs> นะนั่นแหละตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูผมรอวนวนซับไอ วนสิบเจ็ดมาก่อนสิบเจ็ดซับคีอีกสามคีนะ น่าช่วยเยอะเหมือนกันต้องต้องภาวนาให้ลูกแก้วมันดีด้วยแหละลูกแก้วในสนามเราอะเนาะ น่าน่าจะได้อยู่เลยนะรอชมกันต่อไป เดี๋ยวผมจะทำการนุกของบิลด้วยนะครับทำการนุกด้วยว่ามันจะตีแรงขนาดไหนเวลานุกนะ แบบว่ายัด item นุกไปเลยใส่เลโม่ใส่อะไรให้เต็มที่ไปเลยนะ มันจะได้แบบตีแรงมหาศาล โอเคนะครับผมมา เจอกับสีเหลืองก็สีแดงชนะทาง จังหวะนี้แหละ จังหวะชนะของฉันมาเลยเออลูกแก้วโอ้โหลูกแก้วมันก็โอเคนะแต่แบบ มันก็ได้แหละแต่คือแบบมันผมอยากให้มันได้เต็มเต็มสักทีอะแบบเต็มหลอดอะไรเงี้ย ต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมโอเคตรงกลางก็ได้วะ ถึงไหม เกือบเต็มหลอดเลยเนาะสองสองคีย์ก็เต็มหลอดแล้วโอเคมาดูกันว่าตีเท่าไหร่นะอันนี้แต่ว่า no support เอ ที เค นะมีแต่ sub defense นะครับ มาดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่บิวเขียวก่อนแล้วกันบิวเขียวผมก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ปลดทางเพิ่มนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสองล้านสองฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยแรงนะเว้ยตีโอ้โหสองหลอดเลยสุดยอด บิวกับบิวเขียวกับบิวอาร์นี่สุดยอดมากสามล้านห้านะ แม่งเอ้ย มันต้องตีหนึ่งขั้นห้าล้านได้ดิแบบไม่ต้องใช้เทมอ่ะ ต้องพึ่ง support ดีๆจริงๆว่ะ ต้องพึ่งบาร์เนาะเออ แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วต้องใช้เทมก่อน เพราะเหมือนจะมันนุกไงเออ turn หน้าบาร์ก็วนมาพอดีแหละ เสียดายเลยเนาะอันนี้ คือมันวนมา turn ตอนที่แบบ ตลอดอะเรียกว่าไงอะ วนมาตอน turn ที่ เราไม่ได้มี sup เอ ที เค ไงมีแต่ sup defense แล้วก็ sup คีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ ที เค ก็ไม่ได้ sup เยอะสุดนะครับ แล้วก็ถึงวนมา sup เอ ที เค ก็ไม่ได้ไม่ตายใหญ่อีกคีก็ไม่เต็มหลอด โคตร fail เลยการการรีวิวที่ fail มากนะอันนี้ไม่เป็นไรอู้ critical critical ทำไมมึงเบิ้ลอีกจิบหายแล้วมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคึกตอนนี้ดิไม่คึกดิอย่าเพิ่งคึกได้ไหมขอร้องละเดี๋ยวพังเพลงแม่งร่วมมือกันปิดฉากตายหายหมด fail อีกแล้วเนี่ยไม่เอาเลยนะขี้เกียจเรียกแล้วนะตีมาเท่าไหร่น่าเจ็บนะบุรีแต่นี้มันตีแรงโอ้ยสองพันสองไม่ธรรมดานี่ไม่เป็นไรเรามีฮิวจากบิลนะฮะแต่เหมือนไม่ต้องฮิวหรอกยังไงมันก็ฆ่าได้ตายก่อนอยู่แล้วโอเคมึงห้ามเบิ้ล critical บ่อยด้วยเองเนี่ยตัวเพื่อนยิ่งปลดทางมาอยู่โอเคเบิ้ลธรรมดาพออย่าอย่าเยี่ยมอย่างนั้นแหละสุดยอดโอเคต่อไปเป็น turn ของเราแล้วนะครับ turn ที่เรารอคอยไอ้เชี่ยมัน <laughs> มันเปลี่ยนร่างในกูลืมไปโอ้โหล้อกูเล่นมาเนี่ยเอ้ยเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยตายห่าแล้วแม่งเอ้ยบิวมันจะฆ่าตายไหมมันไม่น่าฆ่าตายเพราะบิว damage ด้านนี้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแปดแสนเก้าก็ critical ยากด้วยแหละวอลลี่ไม่น่าตายเออทีละแสนพอจบโหมดโกรธโหมดโกรธก็จะวนมา turn ปกติใช่ไหมวนมา turn ที่เรามีอ่ะ turn นี่แหละก็คือ turn ของท่านบิว LR กับบิวเขียวเหมือนเดิมเพราะมันแค่เข้าสู่โหมดโกรธเฉยๆนะ turn จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมหวังว่า turn จะไม่เปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนไหม turn เนี่ย turn จะเปลี่ยนหรอวะเหมือนจะไม่เปลี่ยนเพราะมันเข้าสู่โหมดโกรธแล้วไม่น่าเปลี่ยนหรอกหรือเปลี่ยนเปลี่ยนไหมขอดูก่อนนะไม่เปลี่ยนโอเคสุดยอดอย่างนั้นแหละโอ้ตกใจหมดนึกว่าแม่งนึกว่า fail อีกแล้วโอเคมาได้เวลาแล้วโอเคนะครับแล้วคีก็เต็มด้วยแต่อืมอย่างที่ว่าเราจะมาใช้เทมนุกเนาะเออมางั้นก็เริ่มนุกเลยกันนะครับเริ่มการนุกเลยดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้โชว์จริงจังว่าเวลาตีแบบปกติเอาไปใช้เทมนะมันจะตีเท่าไหร่นี่ผมไม่ได้โชว์ก็ขออภัยด้วยกันแต่ผมเคยทำได้อยู่ห้าล้านนะแบบว่า no item อ่ะเออใช้แค่ตัวละครที่เรามีอ่ะ support แล้วก็ลิงก์กับบิวเขียวนี่แหละนะตีไปห้าล้านได้เลยห้าล้านไปเป๊ะนะไม่ใช่ว่าห้าล้านกว่านะครับไปได้เวลาเทพเป็นการทำลายล้างของจริงอยู่นี่แล้วปั๊มเอเคเต็มที่เลยนะครับบูม่าใส่ไปให้หมดเลยดูกันว่าจะตีเท่าไหร่อืมท่านผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่กันผมว่าน่าจะเจ็ดล้านแปดล้านประมาณนั้นได้ปะน่าจะถึงอยู่นะไปลุยดีกว่าตีเท่าไหร่นะครับมาดูกันดีกว่าเลยโดนตีก่อนด้วยนะอาจจะถึงสิบล้านอาจจะถึงนะผมว่าถึงเหมือนกันวะถึงดิถึงถึงสิบสิบสามล้านครับจัดไปเลยดีดนิ้วอือแล้วก็ปาระเบิดอืมระเบิดลูกยักษ์ด้วยเรียกซะท่าแม่งเป็นท่าปัญญาอ่อนมันปาระเบิดท่าของกูวะแล้วก็นี่เรียบร้อยสิบล้านนะครับแล้วก็ท่านวิทย์ก็มาติดกินไอติมตักไอติมกินนะฮะท่าแม่งเฟี้ยวมาก สิบสามล้านนะสิบสามล้านห้าแสนนะครับเมื่อกี้ ผมก็ตีไปน้อยไปเพราะว่าลืมไปว่าไอเทมเลโมมันบวก เอ ที เค ต่อลูกแก้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วเมื่อกี้มันลูกแก้วทั้งสนามลูกแก้วแดงอะเออปกติแล้วตีแรงแล้วแหละสิบสามล้านนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าใช้เทพนะมันจะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะใช้เทพนะครับ แต่ ถ้าไม่ใช้เทพนะแบบว่าเล่นปกติเลยเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะเป็น LR ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่เกินไปผมว่านะอืมก็พอเล่นได้แหละนะครับเล่นในทีมพวกทีมอย่างเงี้ย สปริงบอลหรือทีมวิบอสมาเล่นแก้ขัดได้ใครอยากเล่นใครชอบบิวก็ได้มาก็ถือว่ามาเล่นในทีมพวกนี้ได้เหมือนกันก็โอเคอยู่แหละไม่ได้แย่เกินไปผมว่าโอเคเลยนะครับอืมนั่นแหละก็ มันประมาณอยู่ที่ประมาณหลักสี่ล้านสามล้านเนาะประมาณสามล้านสี่ล้านได้ห้าล้านก็อาจจะถึงอยู่เหมือนกันแต่มันทำยากอะต้องต้องหา support มาใส่ใส่ใน rotation แล้วก็หาจังหวะดีๆอีกลิงก์ด้วยกันอีกนะหลายรอบหลายอย่างโดนตีอีกอะไรอีกว่ากันไปนะครับประมาณนั้นเลย นะเป็นตัวละครที่เก่าแหละเนาะก็ไม่ได้เก่งกาจเลยมาก passive ก็มีอะไรไม่ได้มีหามีน้อยมากไม่ได้มีอะไรเลยนะ แค่โดนตีก็ตีแรงขึ้นแค่นั้นแหละตีแรงขึ้นถึกขึ้นนะครับประมาณนั้นเลย ไม่มีอะไรมีแค่ง่ายๆเท่านั้นนะครับตีแรงแค่นั้นเลยนะฮะประมาณนี้สำหรับ LR ท่านบิลกับวิสนั่นเองก็เป็นตัวละครที่เก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่เหมือนเดิมผมว่าโอเคแหละโอเคในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกมาได้เลยนะคลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปแล้ว